ค่ะวันนี้เราจะเป็นเมนูเส้นนะคะ นี่ ประมาณนี้แม่วิ่งบอกว่าอยากกินคาโบนาร่าเบคอนแบบนี้นะคะสำหรับมาม่าแม่วิ่งบอกว่าอยากจะชิม หนึ่งซอง ไม่รู้ว่าจะอิ่มมั้ยเนาะบักหลาเนี่ยอันนี้แม่จะอาจจะทำไม่ให้อ่ะสองซองส่วนนี้ลีน่าเอาแบบธรรมดานะคะส่วนแม่ตายก็แบบนี้ค่ะ ทานประมาณนี้ค่ะพี่น้องเมนูเส้นวันนี้มาม่าเดี๋ยวก็ทอดลูกชิ้นฝรั่งด้วยค่ะ Swedish meatball ค่ะ เมนูเส้นวันนี้ค่ะ เส้นราเมงเส้นมาม่าเส้น เมนูเส้นสารพัดเส้นอ่ะแล้วก็มีผักลวกแล้วนะคะแล้วก็มีพอพริกกะเหลืองแล้วก็มีลูกชิ้นทอดของฝรั่งนะคะของสวีเดนค่ะมาค่ะพี่น้องมาทานอาหารเป็นเมนูเส้นด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag har vi nudlar, köttbullar, lite grönsaker. Och frukt.
Jättebra.
Och limevatten.
Och ja, lite limevatten.
Ja,
น้ำมะนาวน้ำ
Evelina har...
Va?
Hon har samma ramen med biffsmak.
Mm.
Du har Buddha och jag har carbonara.
Mm. Mm.
Med två pack.
Mm. ลีน่ากินราเมง รสเนื้อส่วนแม่กินบูลด็อกนะคะแล้วก็ใส่ผสมเส้นก๋วยเตี๋ยวนิดหน่อยด้วยส่วนแม่วิน คาโบนาร่าเป็นมาม่านะคะเป็นเส้นราเมงเลยแต่แบบมันเส้นใหญ่มากค่ะพี่น้อง นี่ โอเค
Det finns också chopstick.
Ja.
Jag vill ha två chopstick.
Varsågod. Så jag vända till rätt sida ner också. Bra.
Nu jag tar lite köttbullar.
ตะเกียบ ตะเกียบ
Jag vill inte ha köttbullar, jag vill ha grönsaker.
Så.
Sen.
Mm.
Klar.
Mm. Får jag hjälpa dig?
Ja.
Nu ska vi se. Så. Det där blir jättebra. Just det, den här ska jag med. Mm. นี่แก้ววิน มาค่ะ
Så här ser min tallrik ut.
Jag ska ta med sparstick.
Mm. Ja. Nu kommer vi in.
Och så här ser mammas tallrik ut.
Mm.
Och så här ser Evelinas tallrik ut.
Mm. Jättebra. Mm. Grönsaker.
Ja.
Mm.
Klar.
Hej. ผักลวก เอาไปลวกไปต้มนะคะ เอาพริกกะเหลืองด้วย Sen har vi köttbullar.
Jag vill inte ha.
En. Smaka en. Jag kan ta en. Du kan ta flera, men du kan smaka med en. Mm, jättebra. ลูกชิ้นทอดนะคะ มาค่ะ โอ้ หมุนอันนี้กลับด้าน แสบมือเลยบัดนี้
God.
อืม
Mm.
ยานเส้นนั้นเผ็ดนี่ฟงใส่ตาลูกเด้อฟงใส่ตาแม่นะบ่เป็นหยังดอกเด้อยานฟงใส่ตาลูก
Mm.
อืม อืม อืม
Titta.
อืมจุกติ๊ก อืมอร่อยมากเลย
อร่อยมากครับ
อืม อืม แซ่บ เผ็ดร้อน อืม <coughs> เส้นราเมงผสมก๋วยเตี๋ยว อืม ตะเกียบลื่นๆพี่น้อง อร่อยไหมลีน่า
อร่อยไหม
อร่อยไหมแม่วิน
อร่อยไหมครับ
อืม
ผมรักแม่
อืม Älskar det också. แม่รักแม่วิน också. อืม
ผมรักแม่ครับ
อืม แม่รักแม่วิน också แม่รักลีน่า också. อืม อ๋อเผ็ดร้อน โอ้ย
แซ่บครับ
ร้อน Varm.
Vilken varm dag.
ร้อนร้อน
ร้อนข้างนอกร้อน
Det är ju varmt. Det blåser lite också. Iset smälter så blir det vatten. Samma sak som glass. Det smälter.
ป้าเหงื่อแตก นี่นะ vill ha mer sallad? Nej. Men vill ha mer sallad?
Men jag vill ha paprika.
ไม่มีสลัด
Tack.
ชู
Jag vill ha paprika.
ลีน่าจะเอาพริกอะ
Alla paprika.
โอเค ลีน่าจะเอาพริกเหลืองทุกชิ้นเลยค่ะ ลีน่าชอบ Köttbullar? En?
Jag vill.
Du vill, det kommer. Oj, ursäkta. Ja, den kan mamma ta.
Två.
Två. อ่ะ เผ็ดร้อนน้ำมันนี่ <laughs> ในบ้านก็ฮ้อนน้ำพี่น้อง ไปเปิดหน้าต่างออกทางคุณทางที่มันบ่มีเกสรเพราะบ้านแม่ต่ายติดกันกับต้นไม้เนาะ โอ้ยแซ่บสบาย
Tack mamma för godaste maten.
อืม Varsågod. ลีน่าบอกว่า ขอบคุณอาหารที่แม่ทำให้อร่อย Mm, det är bra.
Mm.
Det är bra, ni gillar det.
Ja.
Mm. Lätt att äta.
Ja.
Enkel.
Ja, enkel
อืม
mat.
แต่แบบว่าเป็นอาหารง่ายๆ กินง่าย ทำง่ายด้วย
Nu vill jag inte använda för att det sticker. Nu vill jag använda en gaffel.
Det går bra. ลีน่าบอกว่าลีน่าจะใช้ส้อมแทนตะเกียบแล้วนะว่าสั่นมันลื่น <laughs> เส้นหลุดลงหลุดลง <laughs> อืม
Bara.
Mm, ett ögonblick. Jag tar sista biten här.
Skåla!
หลุดมือ <laughs> ตะเกียบหลุดมือแบบนั้น
Lockมือ lockมือ
โอ้ย กวน
Skål.
กวนค่ะ
Skål ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ ซื้อแตงไทยมานำค่ะพี่น้อง โอ้ย
Papaya.
<laughs> Papaya ว่าซั่นนี่นะบอกว่าบักฮุงว่าซั่น Nej, det är inte papaya.
Jag tror.
Det är honung, honungsmelon.
<laughs> Honom
อ๋อเป็นแตงไทยเป็นแตงน้ำผึ้งหวานนั่นไทยเนาะนี่เป็นแตง
Vi ska äta det.
Honungsmelon Honungsmelon นี่แซ่บ
Äpple.
อ๋อแอปเปิลอ๋ออ๋อ โอ้ยเผ็ดเผ็ดแซ่บอร่อย อืมจะใส่เฮดท่านผู้ชม
Hej då.
ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะลีน่า <laughs> ลีน่า say bye bye กับแม่แล้วค่ะแล้วแม่วิน bye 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 ค่ะพี่น้องค่ะยังไงค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย